คือวันนี้ครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากว่าพี่แบงค์ครับต้องจัดบักแดงน้อยอันวันถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องล้อลื่นเลยก่อนนะเฟรมนะ
ได้เลย
เรามาบอกเคล็ดลับเรื่องล้อลื่นกับคนดูดีกว่านะครับแล้วก็ทิปนะครับขอพูดหน่อยขอพูดถึงเรื่องทริปหน่อยนะครับทริปวันที่28นี้ก็คือคงจะไม่ได้ไปแล้วนะรู้สึกว่าจะติดเครื่องได้ยังวะเดี๋ยวลองติดให้ดูหน่อยไม่รู้ว่าจะติดไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะ
อ่า พี่ เอาทำเอาดิ
คือแบบกูแบบไม่ได้แอคอยู่นะ
เออ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อินฟินิตี้แบงค์ หรือว่าสจนวนะคนดูคือวันนี้ครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากว่าพี่แบงค์ครับต้องจัดบักแดงน้อย พี่ก็เลยนี่
อืม จัดมาแล้วใช่ไหม
จัดแล้วนี่เอ็งมองเห็นข้างในไหม
ไหนอะ
นี่ไงนี่คือเครื่องเวฟร้อยตัวเก่าคาบูเอ็นโปใช้ลูกสูบขนาด
เยโด
กี่มิลวะ50 กว่ามิลชักเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเป็นลูกมะพร้าวก้านมะยม
เรายังไม่รู้เลย อ่ะ
ชักว่าว
เยโด
ประมาณนี้ ครับ คาบูเอ็นโปน้ำมัน
อ่า
95 เยสก็คือแต่ว่าเราจะไล่เป็น E85 นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะไล่ได้หรือเปล่าอันนี้คือเครื่องเห็นไหมยังไม่ได้ใส่โซ่เลยดูดิ
อืม
ยังไม่ได้ใส่โซ่สเตอร์เลยนี่ตัวนี้ก็เป็นเกียร์โอ้ยไม่ลื่นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ก็อันนี้คือเครื่องตัวนี้ช่างโตยทำมาให้นะครับทำมาจากช่างโตยก็เดี๋ยวเราจะทำการ modify ถามว่า modify อะไรนี่น้องๆมาดูคือตอนนี้รถเราของมันยังไม่ครบเนี่ยอันนี้ดูท่อดิท่อก็เพิ่งได้มาเห็นไหม
เห็นแล้ว
นี่ท่อเห็นไหม
โห
ท่อผ่าหมกคือแบบว่ามีมอกสามารถขี่เล่นในเมืองได้เลยนะ
จัดไป
เราไม่เน้นดังมากแล้วตอนเนี้ยเราก็ไปเบิกนี้มาครับคนดูนี่ครับ ดุมเวฟร้อยตรงรุ่น
เย็ดเจาะด้วยเหรอ
เจาะ
โอ้โห
ไล่เบา
ไล่เบาด้วย
ยันเป๋าตับ นี่ได้มาแล้วแล้วก็อันนี้เป็นบูชตัวในแต่เราก็ต้องมาสร้างบูธเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยเนี่ยอันวันถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องล้อลื่นเลยก่อนนะเฟรมนะ
อ่า ได้เลย
เรามาบอกเคล็ดลับเรื่องล้อลื่นกับคนดูดีกว่านะครับน้องๆครับคือน้องๆเนี่ยบอกว่าพี่แบงค์ครับทำยังไงล้อถึงจะลื่นนะครับอันดับแรกนะครับน้องๆจะได้ลูกปืนมาแบบนี้ถูกไหมแล้วน้องๆก็ต้องแกะครับ แกะอันนี้ออก
อ่า
แกะฝานี้ออกนะ
อ่า
แล้วน้องๆก็ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเอาจาระบีมาใส่
ได้ อืม
เอาจาระบีมาใส่ให้แน่นเลยแล้วก็บีบน้ำมันเครื่องใส่เล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาคืนลงเหมือนเดิม
อ่า
แค่นี้แหละเคล็ดลับของความลื่น
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยแล้วก็บูชซ้ายขวาทำให้มันตรงเอาง่ายๆให้ล้อมันอยู่ตรงกลางอ่ะหรือว่าจะจับที่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มีสเตอร์ใช่ไหม
ใช่
เล็งสเตอร์ให้มันให้สเตอร์หลังมันอยู่ใกล้สเตอร์หน้าที่สุดตอนนี้มันก็ขาดอะไรไว้เฟรมเหลือขาดไม่เยอะแล้วเหลือใส่ล้อ
ขาดบูท
แล้วก็กึงบูชใส่
อ่า
ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็น step ของพี่ทำนะแต่คนอื่นทำยังไงผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือเราทำอย่างนี้นะ โอ้โหแน่นจัดเลยเฟรมแน่นเกินว่ะคนดู
เออ
ไม่ได้แอคแล้วก็ทริปนะครับขอพูดหน่อยขอพูดถึงเรื่องทริปหน่อยนะครับทริปวันที่28นี้ก็คือคงจะไม่ได้ไปแล้วนะเพราะว่าพวกเอาไปดราม่ากันก็เลยไม่น่าจะได้ไปแล้วเพราะกระแสมันแรงเกินแล้วตำรวจเขาบอกว่าสระบุรียินดีต้อนรับมาน้ำตกวันไหนบอกด้วย
อ่า
กูก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นกูไม่ไปละนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าไม่อยากให้ไปแล้วเพราะว่ามันหลายๆอย่างอ่ะ
อืม
ถ้าจะพูดมันก็จะไม่ดีเราก็ไม่อยากพูดพาดพิงถึงใครนะครับแล้วก็เวลาผมโพสต์เนี่ยหรือว่าผมจะพูดถึง วัยรุ่นภาคกลางใช่ไหมวัยรุ่นภาคกลางมีใครบ้างวะที่เรารู้จัก
อ่า มีไอ้เฟิร์สไอ้หน่อยช่างเดชช่างสรร อะไรพี่ตั้มพี่เต้วังน้อยแล้วก็พวกใครวะ
พี่ตั้มพี่เต้ยฮะ
เออใช่
ช่างตุ๊กพรมแดน
อ่า
พี่ยูแปดริ้ว
อ๋อพวกพี่เต้าหู้ด้วยเออ
พี่ฮู้ช่างหยิกช่างโจอย่างงี้ก็คือเอาง่ายๆคือพวกกันทั้งนั้นอะ
เออ ใช่
เราถามว่าพวกมึงอะจะท้าคนที่ไม่รู้จักอะมึงจะโพสต์ท้าเขาอย่างนั้นมันเป็นไปได้หรอวะ
ไม่ได้หรอก
บางทีคือเราก็พูดถึงเฉพาะคนที่เรารู้จักนะครับแต่ว่าคนที่ไม่รู้จักมายังไงก็ไม่รู้คือเอาง่ายๆ
อืม
TikTok มันพูดได้15วิ
อ่า
ถูกไหมแต่ถ้ามึงจะพูดนาทีนึงก็ได้แต่ว่ากูไม่รู้ว่ามันทำได้กูเพิ่งมารู้นี่แหละ
เออ
เวลาเราก็ลง15วิใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็มันกดอัดได้แค่นั้นไง
นะ ใช่เราก็พูดสั้นๆประมาณนั้นแต่พวกเอาไปดราม่ากันว่ากูไปท้าไอ้วัยรุ่นภาคกลางทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยผมบอกเลยว่าคนไม่รู้จักผมจะไปท้าได้ไงแล้วถามว่าผมรู้จักอยากรู้จักพวกคุณหรือเปล่ามึงถามกูหรือยังนะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วแต่ใครจะไปดราม่าจะไปเฮียแล้วเรื่องพวกมึงนะครับผมบอกให้แต่ว่าผมเอาแค่พวกผมนะครับเวลาผมจะไปที่ผมก็เอาแค่พวกผมนะครับ ผมไม่วิ่งหรอกกับพวกอื่นจะแรงก็เรื่องของพวกคุณคุณจะไปแรงให้เรื่องของพวกคุณนะครับผมไม่ได้แบบว่าคือกูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกมึงแล้วมึงก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกูเพราะฉะนั้นเราก็ต่างคนต่างอยู่นะครับผมก็แล้วแต่ครับประมาณนี้ผมก็เอาแค่พวกผมพอมาตอนนี้ก็เหลือการสร้างบูธแล้วไอเฟรมการสร้างบูธสร้างยังไงนะอันนี้คือเป็นสไตล์ของผมนะอันดับแรกก็ต้องตอกอันนี้เข้าไปให้สุดก่อน
อ่า
วิธีตอกของเราก็จะมีอยู่หลายแบบแล้วแต่คนว่าคนเขาจะตอกกันยังไงแต่ส่วนใหญ่พี่จะเอาไปอัดกับเครื่องเดี๋ยวไปอัดให้ดูเลยกันไม่งานไม่เสียเวลา
อ่า อ่า
อัดอย่างเงี้ยแล้วมึงอัด นี่วันนี้พาเดินทัวร์หน่อยทัวร์ลงไอสัตว์
ตัวลงตัวลงเลย ตัวลงเลย
ทัวร์ลงเมื่อไหร่ยักษ์มึงอ่ะกูบอกมึงแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มือไม้อ่อนเลยนะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาการกูเนี่ยด้านนี้พอได้บ้างแต่พี่พาไปครับ น่าจะประมาณนี้ งานในโรงกลึงก็ไม่มีอะไรมากครับน้องๆก็ มีทำเกียร์ ทำหลายอย่างนะครับแล้วก็อันนี้ฝา66นี่กำลังแทง
อ่า ไหน
อันนี้เป็นฝา66ของไอเกมมัน
โห
นี่กำลัง
มันรูใหญ่อย่างเงี้ย
ก็66
โอ้โห
66หัวฉีดนี่เห็นไหม
เออ
อันนี้ ID นะครับก็ยังไม่ค่อยสวยยังไม่ได้เก็บยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหมยังมีขี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ฝั่งนี้ไอเสียยังไม่ได้แทงเลยเบ้านี้ก็ยังไม่ได้แทงเลยยังไม่ได้ทำนะอันนี้คือฝาของ6
อ่า
ชัก 5พี่เกมยังไม่ได้ทำนี่เห็นไหมเราก็มาอย่างนี้เลยดู วิธีทำ เอาง่ายๆคือเครื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วบ้านคนทั่วไปก็จะมีอยู่แล้วมั้งก็มันก็ไม่ได้แพงอะไรเฟรม
อืม
มันก็ทั่วๆไปไม่ได้แพงอะไรนะ
ตีแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
ประมาณหมื่นหน่อยๆก็แล้วแต่ว่าคนจะซื้อได้ราคาถูกราคาแพงนะแล้วก็อัดให้มันกลางๆนะ ดูคิดว่ากลางแล้วก็ออกแล้วก็อัดกลางลงไปแม่งเลย นี่เห็นนะ
อืม
เดี๋ยวยังไม่กลางนะ เอาให้กลางเนี่ยลงละ
เออ
เนี่ยเราก็อัดลงไปเลย เนี่ยมันก็ลงง่ายแล้วเนี่ย
เออ
สุดแล้วแค่นี้เอง
เรียกประหยัดแรงไปอีกนึง
ก็ประหยัดแรงเห็นไหมสุดข้างล่างละ
อ่า
เนี่ยสุดแล้ว
สุดแล้ว
เนี่ยง่ายๆเลยแล้วก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ลื่นเห็นไหมมันยังไม่ลื่น
ใช่
อ่ะกูพาทำให้ดูเลยดีกว่าป่ะ
ว่าไงมันลื่นยังไงใช่ไหม
ใช่จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าน้องๆจากทางบ้านเนี่ยก็อาจจะอยากทำกันเองนะครับอันนี้กูบอกเลยใครชอบไม่ชอบเรื่องพวกมึงนะผมไม่ได้บังคับให้ใครมาติดตามผมนะครับแต่ว่าผมก็ยังรักคนดูทุกคนอยู่นะคนดูที่แบบว่ารักผมผมก็ยังรักทุกคนอยู่นะก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าดราม่าหรือว่าอะไรนะมาเราก็มาล้างเนี่ยพาดูทำให้ดูเลยดีกว่าอันนี้คือเป็นน้ำยาล้างของพี่เองแบบ
อุ้ยเอา
limited edition ซึ่งไม่มีใครมีอีกแล้ว
อืม Infinity Wash
เราทำเองถูกไหมเฟรม
ใช่
แล้วมันล้างดีไหมเฟรม
ล้างดี
เท่าที่มึงคิด
ก็ดีอะแต่มีกลิ่นแต่ว่าโอเคอะสะอาดอะ
แจ๋ววะ
แจ๋วดิ
มีกลิ่นแต่มันเป็นกลิ่นแบบแสบจมูกนะ
ใช่
แต่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็พอได้นะล้างให้สะอาดเนี่ยแค่นี้สะอาดแล้วเอา
เอา
ลื่นเลย
เฮ้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เออ
ลื่นเลยเดี๋ยวล้างอันนี้อีกอันหนึ่งฝาปิดฝาปิดนี่ฝาปิด
อ่าฝาปิด
นี่ล้างเนี่ยเอาฉีดปั๊บแล้วก็ถูๆแค่นี้เนี่ยสะอาดแล้ว
อืม
น้ำยาเรามันดีมากพวกคราบน้ำมันเครื่องคราบจระบีนี่ออกไวสะอาดนี่เป่าเป่านี่พาดูพาอันนี้คือพาดูแบบ
อ่าเฝ้าไป
real time เลยนะ จะหาว่าเราแพ็คจอก อ่ะมานี่ครับเราก็มาทางนี้เห็นไหมครับตอนนี้คือมันลื่นแล้วนะเห็นไหมมันลื่นแล้ว
เออ มีลื่นเฉย
ลื่นแล้วนี่มาแล้วเราก็มาจระบี
สารบีอยู่นู่น
นี่คือจระบีแล้วแต่น้องๆจะใช้จระบีอะไรนะแต่พี่ใช้จระบีอิลสุนะครับก็ถามว่าทำไมถึงใช้จระบีอิลสุก็พวกเอามาให้ครับกูก็เลยใช้อันนี้นี่เห็นไหมก็อันนี้มาก็หาที่ตัก
อ่า
ที่ตักแล้วแต่น้องๆว่าน้องๆอยากได้ที่ตักน้อยก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยใส่ลงไป
เยอะไหมนี่
ก็ใส่ไปรอบๆอ่ะเยอะอยู่ก็แล้วแต่ชอบ
ไม่ชอบก็แล้วแต่
ไม่ชอบก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
เออ
นี่ใส่ไปอย่างเงี้ยครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ใส่ไปเลยนะไม่ต้องไปกลัวมันไอ้นี่นะครับแล้วเราค่อยมาเช็ดออกทีหลังเอา เนี่ย
อืม
ปิดฝาแล้วเราก็มาหยอดน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องอยู่นี่ เห็นไหมมันจะเหลือช่องเล็กๆใช่ปะเห็นปะ
ใช่
แล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องลงไป จืดอ่ะเต็มแล้วพอแค่นี้พอหยอดน้ำมันเครื่องไปนิดเดียวพอแล้วเราก็ปิดฝาลงอย่างเงี้ยไอเฟรมดู
เต็มแล้วพอแล้ว เราต้องปิดด้วย
ปิดเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ นี่อยู่แล้ว
เออ
อันดับสุดท้ายเอากระดาษเทชเชสออก
เชื่อชูอยู่ได้
เทชหายนี่เดินอ้อมบ้านหน่อย
เออ
มึงว่าการทำของกูมันสุดยอดปะ
ใช่แต่มันมายุ่งอะไรกับโต๊ะกับข้าวมึง
อ้าวมันเรื่องของใครอ่ะ
เอาเรื่องมึง
รถมึงอยากแรงไหม
ไม่แรงสักที
ไม่
หรือจะไม่แรง
ไม่แรงแล้วพี่
หรือจะ
ไม่
ไม่เอาแรงแล้ว
เอาดีต้องเอาแรงๆดิ
น้องๆครับตอนนี้ไอ้เหี้ยยักษ์มันไปออกรถคันใหม่มาแล้วไอ้เฟรมมันไปยกล้อลงคลอง
โอ้
ไม่แต่ว่าด้วยความที่มึงไปยกล้อลงคลองแต่ว่าเราก็แบบว่ามีความมีจรรยาบรรณความเป็นเพื่อนไง
ย ใช่
แล้วก็เลยบอกว่าโอเคเพื่อนเดี๋ยวถ้ารถมึงอะลงคลองแล้วเดี๋ยวกูทำใหม่ให้มันดีๆก็ได้เดี๋ยวซ่อมให้ล่าสุดนี้ไม่รู้ซ่อมแบบไหนครับนี่ดูดิ
เออ เอ้ยก็ไม่ปกติแล้วเห็นว่าเครื่องมันลงน้ำผมก็เลยจะรื้อให้
นะ ไม่ น้ำมันเข้าเครื่องน้ำเข้าเครื่องหมดเลยมึงอย่าหลอกคนดู ก็เลยได้รื้อใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมครับมันก็จะนิดหน่อยครับเราก็ต้องหมุนให้มันแบบว่ารู้สึกว่ามันเริ่มลื่นหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งโดนจระบีอัดเข้าไปบวกน้ำมันเครื่องเราก็ต้องหมุนแต่จริงๆแล้วคือเราทำแค่นี้เสร็จปั๊บใช่ปะเราออกไปขี่เนี่ยมันโดนความร้อนนิดๆหน่อยๆปั๊บมันก็ลื่นแล้วนะครับหลังจากนั้นล้อคุณก็จะหมุนได้แบบว่ามีต้นแบบไหม
อ่า อืม มีนะนะแม่ฮะ
เอารถน้องเฟรมก็ได้อะรถน้องเฟรมรถน้องเฟรมก็ได้
เออ
เนี่ยดูรถน้องเฟรมนะครับ ดูเลยนะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ย
เออ
ลื่นพอไหมเอาง่ายๆแค่ติดเครื่องเนี่ยก็คือล้อหมุนเลย
ใช่บางคนบอกว่ามันใช่ลูก57จริงเปล่าเดินเบาแม่งล้อหมุน
57
เออ
เนี่ย เห็นไหม
เออเนี่ย
เดินเบาล้อหมุนเนี่ย ไม่ต้องถามถ้าเบิ้ลนะดู
เออ
เห็นไหม
เออ
หมุนปะล่ะ
หมุนดิ
ก็บางคนก็จะถามว่าไอ้ตัวนี้เกี่ยวไหมเห็นไหมไม่หยุดเลย
เออ
เกี่ยวแล้วก็ถามว่าทำไมจะให้มันลื่นขนาดนั้นต้องผ่าเครื่องเข้ามาทำ clearance ข้างในใหม่หมดนะครับ
อืม
clearance เครื่องมีอะไรบ้างก็มีพวกลูกปืนพวกเกียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันผมพูดยากอ่ะมันทำยากอ่ะมันต้องมีเครื่องกลึงถึงจะทำได้อ่ะนี่คือเคล็ดลับของเราหลังจากนั้นเราก็จะมาสร้างบูชใส่ไอ้เกไอ้เฟรม
อ่า อ่าสร้างบูธใส่ใช้เวลาหน่อย
สร้างบูชใส่ก็ใช้เวลานี่เห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยก็ต้องดูดีๆนะบางทีเราประกบข้างในไปแล้วใช่ไหมเราใส่ลงไปอย่างงี้ใช่ไหมนี่
อ่า
เราใส่ลงไปปั๊บนี่เห็นไหม
มันยังเหลืออยู่
ปิดไม่สนิท
ใช่
เพราะอะไรเพราะบูชมันยาวเกิน บูชตัวนี้มันยาวเกิน
ก็ เอาออกอีก
นี่บูชตัวนี้ยาวเกินมันยาวเกินกว่าไอ้นี่เพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีโรงกลึงเราก็ต้องเอาไปกลึงออกแต่ถ้าบ้านไม่มีโรงกลึงทำไงจะใส่แบบห่างๆอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ลื่นแล้วอะไม่ลื่นเพราะอะไร มันบีบไงนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็เคล็ดลับของพี่ก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่นี้แล้วก็สำหรับเจ้าแดงน้อยนะครับติดเครื่องแล้วมั้งรู้สึกว่าจะติดเครื่องได้ยังวะเดี๋ยวลองติดให้ดูหน่อยไม่รู้ว่าจะติดไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะแต่คือล่าสุดที่ยักษ์ไปประกอบมันรู้สึกว่ามันติดแล้วนะ
อ่า
โอ้ยเหี้ยแม่งตาตีน
ได้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้
ยักษ์มือปิดคาบูให้หน่อย มาแล้ว โอ้โหเหี้ยยากมากกวนอีกมือมึงเลย
เอาเลย
เอายัง
อ่ะ
ไม่นะ
โอ้
โอ้ยดีใส่ตีนเด้อ
โหสายตารุ่นแล้วไอ้เหี้ยไม่มีน็อตล็อก
รูด
รู้เลยเหรอ
รูด
ไม่ได้ใส่น็อตติ
ไม่ได้ใส่น็อต
แม่งเอ้ย
ไอ้เย้ย
เอาต่อขึ้นมา
เนี่ยครับ ทำไมพี่แบงค์ถึงไม่อยากทำสตาร์ทมือเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ
อะไรกัน
ทำไมถึงไม่ใส่ทำ
สตาร์ทแค่นี้โอ้โหเหือมาแล้ว
สตาร์ท ก็เดี๋ยวขอทำให้มันพร้อมเลยแล้วเดี๋ยวพาไปขี่ดูก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้าแดงน้อยวันนี้พี่มาแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่บอกแล้วนะวันที่28ยกเลิก ถ้าใครอยากเจอกูก็ทริปไหนก็ติดตามไปแล้วกันไม่ต้องออกมาขิงแต่ทำรถออกมาวิ่งนะครับผมยินดีต้อนรับแต่ถ้ามาโพสต์ขิงกันนะครับก็ไม่ต้องมาหรอกครับไม่ได้อยากรู้จักไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แอปไปเก็บเลยที่ @maxx9 แค่นั้นแหละ ไปละ สวัสดีครับ